เจ็ด หก ตุลาคม ซ้ายมืออนันตศักดิ์พันยุทธภูมิขวามือชัยเดชเกียรติชาญสิงห์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้ชกกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองครับ กางเกงสีฟ้าที่เดินวนอยู่นี่อดีตแชมเปี้ยนของเวทีราชดำเนินนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทชัยเดชเกียรติชาญสิงห์ นักชกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ เป็นมวยหมัดหนักแล้วก็ชกได้สองแบบครับบู๊ก็ได้บุญก็ได้ที่ไหว้ครูขยมตัวและลุกขึ้นมานี่เป็นมวยหมัดคมศอกยังกับมีดเลยครับฉายาของเขาคือศอกขวานอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิมวยจากอำเภอเมืองสุรินทร์ มีคุณสหสมภพครับ เป็นโปรโมเตอร์วันนี้ หนึ่งและสองรวมกัน พูดถึงการผ่านของหนักของแข็งแล้วก็ อนันตศักดิ์ผ่านมาเยอะกว่าแต่ว่าพักหลังๆนี่แหมชัยเดชก็ผ่านของจริงมาเยอะเหลือเกินครับ ไม่แน่จริงไม่เป็นแชมเปี้ยนนะครับ ค่าตัวก็เกินแสนด้วยกันทั้งคู่ครับ มวยคู่นี้นะบวกหมัดแล้วไม่รู้ใครถูกน็อกนะครับเพราะว่าหนักด้วยกันทั้งคู่ ชัยเดชนั้นได้ลูกหนาแต่เตี้ยครับ อนันตศักดิ์ได้ช่วงผอมกว่าหน่อย จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้นี่ ใครโดนใครหล่นแล้วครับ อนันตศักดิ์เขย่าเขย่าตัวเข้าไปหา ดูครับปล่อยซ้ายแล้วครับ อย่าโดนบ้างก็แล้วกันครับ มวยคู่นี้นี่ใครดูโอ้ยลูกนี้มาซ้ายกวาดข้างล่างมีขวาแถมข้างบนด้วยครับตอนล้ม พี่แหยมบอกว่าล้มแล้วอย่าซ้ำครับพี่แหยมก็คือกรรมการพันเอกธีระนาวังวรานะครับ มวยเงินแสนแล้วล้มอย่าไปซ้ำกันมันเสียบุคลิก ดูครับปวกหมัดแข้งซ้าย พูดถึงอาวุธแล้วก็อนันตศักดิ์นี่หนักทุกลูกจริงๆครับดูครับหมัดเท้าเข่าศอกจริงๆขึ้นมานี่ผู้ชมให้อนันตศักดิ์ได้เปรียบไปครับห้าสี่ บวกกันแล้วครับเอาแล้วครับชัยเดชก็ไม่ใช่ธรรมดาบวกแล้วเหมือนกัน ใครที่ดูดูมวยเป็นประจำก็จะเห็นแล้วครับว่า ทั้งคู่นี่ออกอาวุธหน้าเสียวไส้จริงๆครับหนักด้วยกันดูครับ อือหือออกอาวุธนี่เน้นทุกดอกทุกเม็ดจริงๆวางแข้ง พูดถึงไหวพริบปฏิภาณแล้วก็อยู่ที่กางเกงสีฟ้าเทาเลยครับ ชกได้สองอย่างหมดยกที่สอง เวลาแกคะแนนนำๆในแหมแกโอ้โหลูกนี้โดนซ้ายเต็มโหนกแก้มหน้าสะบัดเลยนะครับ มวยหมัดหนักบวกกันแล้วครับนี่ครับ ดูครับชัยเดชก็ไม่ใช่ธรรมดามีอัปเปอร์คัตด้วย บวกกันแล้วครับ ต่อยไม่โดนยังหน้าเสียวไส้เลยครับ คุณชาญสิงห์สิงห์บดินทร์ครับก้มมองว่าคู่ต่อสู้เขาสอนอะไรกัน นี่คุณ ยุทธภูมิแจ้งโพนาครับสอนอนันตศักดิ์คุณชาญสิงห์นั้นสอนชัยเดช หมดยกที่สองครับอนันตศักดิ์ได้เปรียบ ห้าสาม เพราะว่าอาวุธดูเกรี้ยวกราดกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นเข่าเป็นศอกเป็นหมัด ผู้ชมให้กางเกงแดงได้เปรียบครับสูงกว่าครับแล้วก็อาวุธนี่ร้ายกาจเหลือเกินแล้ว ดูครับต่อยทั้งไหล่ครับหมัดซ้าย แต่ว่ายืดเยื้อมากยกนี่ชัยเดชนี่แกเป็นมวยที่วินัยดีเยี่ยมนะครับซ้อมดีแล้วก็เชื่อถือได้ครับยืนระยะนี่ พลิก ล็อก แม่ มีเกือบปักศอกลงไปด้วย ดูตรงนี้แล้วนี่คล้ายว่าทางขวามือเป็นรองนะครับแต่ดูกันไปนานๆครับ ชัยเดชนี่ดูบุคลิกเหมือนว่าไม่น่าเป็นแชมป์ได้แต่ว่าชกไปเรื่อยๆแล้วก็ดูมีราศีของแชมป์เลยครับ มวยแต่ละคนที่โอ้ยโดนซ้ายเข้าไปเต็มหน้าผากเลย หน้าผากนี่ถ้าต่อยโดนจังๆเต็มสันมาเสียวถึงรากฟันกรามเลยนะครับ ชัยเดชดูเหมือนว่าเป็นมวยที่ดูไม่เก่งเท่าไหร่ครับแต่ว่า บ่อยครั้งที่ดูแล้วมีโอ้โหโดนหมัดซ้ายอีกแล้ว บ่อยครั้งที่ยิ่งดูยิ่งยิ่งดีครับมวยแหมระดับเป็นแชมป์มาแล้วนี่ จะต้องมีอะไรให้เห็นเอาแล้วครับแข้งขวาเอียงไปเลยครับบอกแล้วว่าดูเหมือนแหมบุคลิกไม่ดีแต่ว่า คนที่เคยเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยมาก่อนนี่จะต้องมีทีเด็ดให้เห็นครับโดนหมัดซ้ายทีเฉยๆ จดจดจ้องจ้องกันอยู่แทงไม่ถนัดเอาละครับล็อก กรรมการเห็นว่าต่างคนต่างเกรงครับทำอะไรก็ไม่ได้ก็แยกออกมา วางไม่ถนัดครับ อนันตศักดิ์หนึ่งสองดียกสามยกนี้นี่ดูไม่ค่อยดีนัก ขยับหลอกนิดนึง ชัยเดชขยับเข้าไปหา กาดสูงเลยครับเอาครับโดนแข้งซ้ายไปทีหนึ่งชัยเดช ขยับหลอก ยึกยึกต้องหลอกกันหน่อย วางแข้งขวาทีหนึ่งอนันตศักดิ์ไม่ใช่เบียร์ซ้ายอย่างเดียวครับขวาก็เตะได้ วางแข้ง กางเกงสีฟ้าทางซ้ายมือดาราผู้ชายคนโปรดที่ชอบสรัญยูวงกระจ่างแม่ใจเดียวกับคุณหัตถยาเกศสัน ชอบพี่ตัวก็จันทร์อังคารครับต้องดูมนรักลูกทุ่ง เตะขวายกบังครับ เบิ้ลอีกทีหนึ่งลูกนี้เต็มชายโครงครับเอียงไปเลยครับ ดาราคนโปรดของชัยเดชผู้หญิงก็ชอบลลิตาแหมหนูหมิวครับ นี่เซียนกู้ครับมาสอนทางฝั่งของชัยเดชบอกเขาหมดแรงแล้วอัดเข้าไปเลย เซียนเน่าครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์มาสอน Anantasak Panyutthapoom บอกต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายตามไปเลย หมดยกที่สามครับราคาทางฝั่งอนันตศักดิ์ยังได้เปรียบอยู่สิบเก้า ยกที่สี่ตามกันต่อ ยกที่สี่ครับ กางเกงแดงนะครับได้เปรียบสิบเก้าวางแข้งซ้ายคืนขวา อย่าประมาทชัยเดชครับดูเหมือนไม่เก่งแหมเอาละครับจับเททิ้งนี่นะ เอาชายโครงเข้าแลกเลยครับ เตะมาแอนชายโครงรับล็อกขาพับไถนาเอาครับต่อยท้องล็อกใต้ปีก คนตัวตี้นี่ถ้าหากว่าจะจับให้ฉลาดต้องจับใต้ปีกกรรมการแยกครับเห็นจับแล้วทำอะไรกันไม่ได้ อนันตศักดิ์กางเกงแดงนี่ดาราคนโปรดผู้ชายชอบบิลลี่ครับผู้หญิงโอ้ยฟันศอกเลยผู้หญิงชอบสี่เหลี่ยม แหมชอบ ขุนโอ้ยลูกนี้จิ้มซ้ายเต็มเต็มเลยครับ เดินจิ้ม ขยับขยับจะเตะซ้ายไม่ถนัดไม่เตะขยับ จะคล้ายๆจะเตะซ้ายอ้าวแล้วครับโดนแข้งขวาก่อนจิ้มไม่ถึง เดินชนแล้วครับ ชัยเดชชกไปต้องคิดไปด้วยครับตัวเตี้ยกว่าเสียเปรียบช่วงเยอะทีเดียว อนันตศักดิ์เดินก็เดินไม่จริงทำท่าว่าจะเดินแล้วก็ไปหยุดอ้าวชัยเดชเดินแล้วครับ ชัยเดชเดิน ว่าอ้าวฮะลงนี้ตัวเตี้ยครับ เตะสูงก็เสียหลักลื่นล้มแล้วครับ สงสัยพี่แหยมจะเตือนเลยครับ สักครู่นี้ภาพหายไปแวบนึงครับล้มแล้วมีเตะเสยไปหน่อยๆ ฮุกเอาแล้วครับอ้าวลื่นลูกนี้ไม่โดนหมัดครับให้น้ำมากเกินไปแรงเกินไปครับน้ำกระจายเลยถาดออกมาก็โดน เวทีพื้นเวทีครับทำให้ลื่นครับเด็กครับข้างล่างก็เช็ดแล้วนะครับอือหือเตะขวาสองดอกวางแข้งแล้วอ้าวแล้วครับสาดสามสี่ดอกไปเลยชนแล้วครับชัยเดช นักมวยบางครั้งนี้ให้น้ำแรงเกินไปน้ำกระจายโดนพื้นเวทีนี่พื้นลื่น ขยับหลอกขยับยึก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 สร้างจังหวะให้ตัวเองแล้วก็ขยับหลอกคู่ต่อสู้ไปด้วย ยังไม่ถนัดครับยังไม่ถนัด ขยับหลอกนิดหน่อยยึกยึกกันหลอกกันอยู่ แม่ต่างคนต่างโอ้ยบวกตรงนี้ เอียงเลยครับชัยเดช ซ้ายบวกซ้ายครับ วางอือหือคืนไปเหมือนกันซ้ายกับขวาเอ้าแล้วครับสาดแล้วครับ ยิงหมัด หมัดของอนันตศักดิ์นี่น่ากลัวจริงๆครับต่อยทั้งไหล่จริงๆวางแข้งขวาทีหนึ่ง หมดยกที่สี่ มวยคู่นี้ดูลำบากแล้วครับ ดูภาพช้าครับ ยกสี่ วางคืน เตะไม่เข้าลูกนี้ครับเตะตามไปแผ่นหลัง ลูกนี้เตะยัดไปเลยครับอือหือเตะทั้งบังๆเลยครับ คุณชาญสิงห์สิงห์บดินทร์สอนชัยเดชครับเกียรติชาญสิงห์ เสนาบอกว่าอย่าถอยสิบนกับอนันตศักดิ์หมดยกที่สี่ครับชัยเดชพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นต่อครับ สองหนึ่ง ผู้ชมก็เห็นว่าถ้าทางกำลังขาจะดีกว่า ต่อยซ้ายเตะซ้ายเสนาสอนทางฝั่งของ Anantasak Panyutthapoom ครับ ยกสุดท้าย นักมวยที่ตัวเตี้ยกว่าครับกางเกงสีฟ้าเทาครับได้เปรียบสองหนึ่ง มวยก็คู่ขี้ครับยกสุดท้าย วางซ้าย อ้าฮะล็อกใต้ปีกแล้วครับแนบ กรรมการกรรมการจะทำท่าจะแยกจะยังไม่แยกครับดูว่ายังออกอาวุธกันได้เอาครับ แหมพี่แหยมนี่ห้ามมวยแบบโบราณนะครับเห็นจับปั๊บตีเข่ากันไม่ค่อยได้แล้วแยกทันทีไม่ใช่ว่าปล้ำกันทั้งยก วางขวาวางขวาอ้าวครับวางซ้ายเทไหมเทไหมเทไหมเทเลย มีทำนะครับกรรมการทำตาเขียวบอกเอ๊ะยังไงกันมวยเงินแสนล้มแล้วซ้ำกันได้ยังไงแม่ทำเป็นมวยงานวัดไปได้ มวยเงินแสนนี่ล้มแล้วอย่าซ้ำครับซ้ำแล้วมันเสียบุคลิก ดูครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่ ขยับขยับมาไม่ไหวครับหนีเร็วเหลือเกินขยับล็อกวางแข้งถีบยันชัยเดชนี่ชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับยกบัง เวลาแกถ้าหากว่าแกคะแนนนำไปแล้วเนี่ยแกจะเล่นมาลูกละเอียดเลยครับชกสุขุมแล้วโอ้โหวางแข้งขวาเหน็บชายโครงดูครับพลิ้วเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับมวยเตี้ยล่ำหมัดหนักแต่ว่ากลายเป็นมวยชั้นเชิงไปแล้วครับคอยจังหวะสองไปแล้ว ยกบังดูครับเก็บอาวุธแล้วครับคอยโต้อย่างเดียวแล้ว ดูครับเล่นข้างเชือกถอยบ้างคืนแข้งกลับไป อนันตศักดิ์ไปเดินไม่จริงครับดูครับเตะแล้วติดเดินบ้างหยุดบ้างเดินไม่จริงจิ้มหมัด ชัยเดชไม่เดินครับ คุมรูปมวยซะแล้ว แหมถ้าชนะนี่เป็นการข้ามฟากมาชนะเลยนะครับเพราะว่าแกนั้นปกติชกที่เวทีราชดำเนินวันนี้บุกข้ามฟากมาลุมพินี อนันตศักดิ์ดูกำลังขาไม่ดีครับ โดนดักอยู่เรื่อยครับดูครับ ไล่ไปแล้วก็เตะหลุดก็โดนทุกทีไป อ้าวครับเขี่ยลูกนี้ ชัยเดชทำเฉยครับไม่ตื่นเต้นตกใจเคลียร์ได้เคลียร์ไปผมไม่เจ็บ จะยิงหมัดอ้าวแล้วครับยิงหมัดฉลบ ก็ปอแปะปอแปะกันอย่างนี้ก็ เจ้ากันไปครับ ชัยเดชมั่นใจว่าตัวเองได้คะแนนนำหน้าก็ไม่เดินครับหมดยกสุดท้าย ดูภาพช้าครับ วางแข้งวางแข้งโชว์ลูกชุดครับสองดอกเททิ้งเลยครับ ให้เห็นว่าพละกำลังเหลือเฟือครับดูครับทุ่มเลยครับ แหมแต่ว่าลูกตามน้ำอันนี้ไม่ดีพี่แหยมนี่ทำตาเขียวเลย รับใบให้คะแนนครับพี่แหยมบอกข้างไหน ทางน้ำเงินครับข้ามฟากมาชนะครับชัยเดชเกียรติชันสิงห์